สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้ว่าพามาเที่ยวนอกเมืองนะคะ ห่างจากบ้านแอว่าก็ประมาณ 300 กิโลนะคะ ขับรถประมาณ 3 ชั่วโมง มันจะขับรถแบบรอบวงแหวนเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีธุระแถวนี้ก็เลยขับรถออกมา แวะเที่ยวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำธุระ อากาศดีมากนะคะ วันนี้อุณหภูมิก็ประมาณ น่าจะประมาณ 12 11 12 องศา แต่มันมีแดดนะคะ แต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่แหละ แต่ว่ามันถือว่าอากาศดี เพราะว่าเราเดินสะดวกสบายนะคะ เพราะว่าแดดมันไม่ลมมาก ลมพัดพอนิดหน่อยแค่เนี่ยค่ะ ต้นไม้ไหวนิดนึง ต้นหญ้าไหวนิดนึง ถือว่าอากาศดี วันนี้โชคดีมากที่อากาศดีนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าผานะคะ ตรงที่เป็นหินตั้งขึ้นไปสองตั้งนั้นนะคะ สองหินนั้นนะคะ ขับรถมานะคะ เราจะเห็นมันเด่นแบบเห็นโดดเด่นเป็นสง่ามาแต่ไกลเลยนะคะ มองไกลๆเหมือนพญานาคมาก ไอซ์แลนด์ก็มีพญานาคเหมือนกันนะคะเนี่ย อยู่ที่หน้าผาเลยนะคะ ขับรถมาไกลๆเห็นเหมือนเลยนะคะ เหมือนพญานาคเลยนะคะ เนี่ยมีอันใหญ่นะคะ แล้วก็มีอันเล็กหินสองอัน สมัยก่อนมันก็เป็นหินเฉยๆ เป็นหน้าผาเฉยๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศนะคะ ประเทศไอซ์แลนด์ ใครๆก็อยากมาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้างหลังไอ้ว่านี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือภูเขาน้ำแข็งนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ มันก็จะน้ำแข็งเยอะมากนะคะ หิมะอยู่ข้างบนภูเขาเห็นไหมคะ เราสามารถขับรถเลาะขึ้นไปได้นะคะ มันจะมีเขาเรียกว่า snowmobile อะ snowmobile เหรอรถที่ขับเคลื่อนเล่น snow อ่ะข้างบนนะคะแต่ว่าเคยไปแล้วเมื่อก่อนนี้หิมะมันเยอะมากนะคะ แต่เดี๋ยวนี้หิมะมันละลายหมดแล้วเหลือแค่เนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ หิมะละลายเยอะมากนะคะ ภาวะโลกร้อนทำลายธรรมชาติไปเยอะ จากประเทศน้ำแข็ง เหลือหิมะนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ หน้าผาแบบนี้นะคะ เวลาฤดูร้อนนี่นกจะมาเยอะมากนะคะ นกมาวางไข่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้น้ำทะเลมันก็จะมีอาหารเยอะ นกจะมาวางไข่เยอะนะคะ
One and eight, and probably one
วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ
like
ไอ้ว่าไปมาเมืองเมื่อกี้เนี่ย เมืองที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็โอ้นักท่องเที่ยวก็มีรถประมาณ 30 คัน เห็นไหม ถ้าเราอยู่ริมทะเลมันจะเป็นลมอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ให้ดูหน้าผานะคะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเลยไม่มีใครมาแต่งเติมอะไรมันเลยนะคะ เป็นธรรมชาติสุดๆ เห็นไหมเหมือนพญานาคไหมคะ เหมือนเลยเนี่ยว่าขอพรแล้วเรียบร้อยนี่ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย เห็นไหมคะ ปกปักรักษา แผ่นน้ำแผ่นดิน เหมือนพญานาคได้เลย อยู่ริมทะเลนะคะ อยู่ริมมหาสมุทรแอตแลนติก ลมมันก็จะแรงนิดนึง ให้ดู นี่ลงมาข้างล่างอีกชั้นหนึ่ง ต้องค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่า มันจะลื่น <laughs> ค่อยๆเดินมันจะลื่นนะคะ เห็นไหม หินนี่นะคะ หินดำๆนี่เป็นรอยลาวาเก่านะคะ ที่ไหลมา หินแดงๆดำๆเนี่ย หินลาวาเก่า ให้ดูมันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะคะ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ ถ้าฤดูร้อนน่ะ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้น หน้าผาฝั่งนู้น มันก็จะมีนกมาวางไข่เยอะมากนะคะ ตรงนู้นนะคะ ใครที่เขาเดินเก่งๆ เขาก็จะเดินไปดูทางนู้นนะคะ ขาวๆตรงนู้นมันจะเป็นขี้นกทางนั้นนะคะ summer นะคะ summer ก็ประมาณเดือนพฤษภาก็จะเริ่มมา เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎา ตอนนี้สิงหากันยานกมันฟักไข่แล้วมันเป็นตัวแล้วมันหัดบินแล้วนะคะ ตอนนี้ไอซ์แลนด์หนาว นกมันก็จะต้องไปหากินที่อื่นนะคะ ที่อากาศดีกว่าที่นี่นะคะ หน้าหนาวไม่มีอาหารให้กินหรอก มีแต่ปลาในทะเลหนาวจะตาย หากินลำบาก ไปหมดแล้วนะคะ นกไม่มีแล้ว เนี่ยค่ะ อากาศดีนะนี่วันนี้แดดโชคดีมาก เมื่อกี้เนี่ยว่าไปทางนู้นนะคะ ทางนู้น ขับรถไปทางนู้นอีกประมาณ 20 นาที มันเป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นอีกท่าหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ธรรมชาติสุดๆเลย อันนี้ธรรมชาติสุดแต่ไม่มีบ้านคน เมื่อกี้ที่ไปนั้นมีบ้านคนนะคะ ฝั่งนี้เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ ธรรมชาติจัดสรร นักท่องเที่ยวเยอะนะคะนี่ตรงนี้ก็มีประมาณ20 คนแล้วนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไป ที่จอดรถ ตรงนี้เป็นทางเดินอย่างดีเลยนะคะ เขาให้เราเดินไม่ให้เราลื่น ไม่ให้เราทำลาย ธรรมชาติ ให้เราเดินตามทางเดินที่เขากำหนด เท่านั้นนะคะ ไม่เหยียบย่ำหญ้า ไม่ทำลายธรรมชาติ ไม่ทำลายหน้าดิน ถ้าเขาไม่กั้นไว้คนจะเดินมั่วนะคะ แล้วก็ตกน้ำ นี่ค่ะ เมื่อกี้เมืองที่ว่าผ่านมาก็ นักท่องเที่ยวนะคะ เดินไม่ระวัง มัวแต่เดินอยากถ่ายรูปนะคะ ก็เลย ล้ม เขาไม่ได้ดูว่าตรงทางเดินตรงนั้นน่ะ มันมีบันไดหรือเขาเรียกว่ามันเป็นพักให้เราแบบ ให้เราขึ้นน่ะ ให้เราก้าวขาขึ้นน่ะ แล้วเขาไม่ดูไง เขามัวแต่ห่วงถ่ายรูป เขาก็เลยไม่ก้าวขาขึ้น มันก็เลยสะดุดล้มหัวแตกนะคะ แล้วคิดดูที่นี่นะ ไกลโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลนี่ต้องขับรถไปเป็นชั่วโมงนะคะ กว่าจะถึงอ่ะ ถ้าเราเจ็บป่วยนี่ ขับรถชั่วโมงหนึ่งอ่ะ ถึงจะถึงโรงพยาบาลนะคะ นี่ให้ดู ภูเขาน้ำแข็ง อยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ก็เดินไม่ถึง <laughs> ต้องขับรถนะคะ ต้องขับรถขึ้นไปบนเขา แต่ว่าไปหลายรอบแล้ว ตอนนี้ก็เลยยืนดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้ อยากขึ้นไป เขานี่ขึ้นไปหลายรอบแล้วนะคะ มันจะมีทางให้เราขึ้นฝั่งทางนู้น บ้านเพื่อนในว่าจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ เขาจะอยู่ใกล้ๆทางขึ้นเขาน้ำแข็ง อยู่ทางนู้นเลย มีคนไทยอยู่ หนึ่งครอบครัวนะคะ อยู่ทางนี้ หลังเขาทางนี้ แล้วก็ขับรถไปอีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตรงนั้นก็จะมีคนไทยอยู่อีกประมาณ ไม่ถึง10คนหรอก เท่าที่รู้ ประมาณ 5-6 คนนะ ประมาณ 5-6 คน ไม่ถึง10เนี่ยค่ะ แต่ว่าจอดรถตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวต้องเดินไปต่อ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ